ปกครองอำเภอเมืองยางค่ะได้เข้าไปมอบข้าวสารและถุงยังชีพ ช่วยครอบครัวคนงานก่อสร้างหลังจากที่เจอผลกระทบของไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดนะคะทำให้ตกงานไม่มีเงินใช้แถมไม่มีข้าวกิน และถูกเจ้าหน้าที่สั่งกักตัวให้อยู่ในบ้านหลังจากกลับมาจากต่างจังหวัดค่ะ กรณีที่ครอบครัวนายยมและนางลำดวนรัตนพันธ์อยู่บ้านเลขที่ เก้า หมู่ที่ หนึ่ง บ้านเมืองยาง ตำบลเมืองยาง อำเภอเมืองยาง จังหวัดนครราชสีมาเป็นคนงานก่อสร้างในจังหวัดปราจีนบุรีที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาด ส่งผลทำให้เขาและครอบครัวทั้งหมด เก้า คนนะคะ ได้รับความเดือดร้อน ถูกเลิกจ้างงาน ไม่มีงานทำ แถมนายจ้างไม่มีเงินจ่ายค่าแรงที่เหลือกว่า สองหมื่น บาท โดยจ่ายให้แค่ หนึ่งพัน บาท เขาเองและครอบครัวทั้งหมด เก้า คนก็จำเป็นต้องเดินทางกลับมาที่บ้านในอำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชสีมา
แต่ก่อนที่จะเดินทางกลับมานั้นค่ะ มีเงินเพียงแค่ หนึ่งพัน บาท ซึ่งไม่พอที่จะว่าจ้างเหมารถมาส่ง เพราะเขาเองเป็นครอบครัวใหญ่ มีอาชีพทำงานก่อสร้างมานานกว่า ห้า ปีแล้ว โดยตัวเองนะคะ ภรรยาลูกชาย ลูกสะใภ้ทุกคนมีอาชีพทำงานก่อสร้าง ซึ่งหลังจากที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาด ทางด้านนายจ้างไม่มีงานจ้าง เขาเองและครอบครัวทุกคนต้องตกงาน จำเป็นต้องเดินทางกลับบ้านเกิด เพราะไม่มีเงินใช้ แต่หลังจากที่เดินทางกลับมาบ้านเกิดแล้วทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้สั่งให้กักตนเองและครอบครัวทั้งหมด เก้า วันอยู่แต่ในบ้านนะคะ ขออภัยนะคะ ทั้งหมด เก้า คนอยู่แต่ในบ้านค่ะ เป็นจำนวน สิบสี่ วัน โดยไม่มีเงินใช้และไม่มีข้าวกินค่ะ
ล่าสุดนะคะ นายจิรัฐชัยจีพิมายในอำเภอเมืองยาง นายศิวเสกสินโทรัม ปลัดอาวุโสอำเภอเมืองยาง พร้อมด้วยอสมอำเภอเมืองยางก็ได้นำข้าวสารอาหารแห้ง และถุงยังชีพจำนวนหนึ่งค่ะ มามอบช่วยเหลือครอบครัวคนงานก่อสร้างที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาด ก็เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นไปก่อนนะคะ โดยทางอำเภอเมืองยางก็จะได้เร่งให้การช่วยเหลือตามหลักเกณฑ์ของทางราชการต่อไปค่ะ